สวีดัสสวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้ว บ่าวไทบ้านคนชุมแพ นี่เมนูมื้อนี้
เออ
จุจุพี่น้อง จุ อะไรใส่อีก <laughs> นี่ครับ
ด้วยมันอยู่
ตับตับ จุตับจุตับ เอา มาเริ่มการปรุงก่อน การปรุง เดี๋ยวปรุงจริงก่อน ปรุงน้ำจิ้มก่อน แก้วขมแก้วขมพี่น้อง
แม่ไม่มีเสา
ตับแรกใส่ พริกป่น พริกป่นลงไปแล้วพริกนี่โคตรเผ็ดเลยนะ ขั่วเองครับขั่วเองพี่บนนี่ เผ็ดตายบ่อเลี้ยงเลย พริกป่น
แต่ความกันว่า
ข้าวคั่ว นี่ครับข้าวคั่วข้าวคั่ว
ไม่ตกเลยบอกครับตกอ่ะ บอกมันเนี่ย
ชวด
เออไม่ตกเลยตกอยู่เดียว
ข้าวคั่ว ผงนัว
ลองดูสิ อันนี้เหรอ
ผงนัวพี่น้องผงนัว
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ
ใส่ปลาแล้วครับใส่นี่ปะ
อายุอ่ะ
ใส่หลามจะแซ่บ พอ
เตือนโทรมา
คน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 
ไม่โทรไปสามวัน
นี่
โอ้ยเงียบหายเลยว่ะ
ขี้ขี้ ขี้วัวครับขี้วัว
ไม่โทรอะไรดีวะ
เนื้อดีๆเอาขี้ใส่ด้วย
ไหว
<laughs>
เอารถไปแข่งกันไม่ดู
จุมันต้องขมครับ
เอารถไปแข่ง
มันต้องขมค่อยแซ่บ บ่ขมบ่แซ่บ
ไม่แข่ง แม่เลยเออ
ขาดอันเดียวบ่มี
นอนอยู่ที่โดดใส่
บ่มีดีใส่ ดีบ่มีไปหาซื้อแล้วบ่ครับบ่มีขาย
เออ
ใส่น้ำปลา
เออ
ปลาน้ำปลาน้ำปลา
อยู่นี่เลยไม่ให้เนี่ยปุ๊กเลยเนี่ย ปุ๊กอะไรกระโดดใส่เลย
ครับ นี่ ใส่ต้นหอมเข้าไป
นี่
ชวบ
เออ
จูนี่เห็นบรรยากาศเป็นยังไง แต่แซ่บ
เออ
พอบ่เนี่ยตรงไหนวะเนี่ย
หุงข้าวไว้อะ
เดี๋ยวต้องใส่ข้าวคั่วไปอีกนะ หอมคมเลย เดี๋ยวจะใส่ข้าวคั่วไปอีก
เป็นไง ขายไอ้นั่นดีไหมล่ะ
ใส่ข้าวคั่วไปอีกนิดหน่อย
ขายได้หลายไหม
หอมข้าวคั่วหอมข้าวคั่ว เดี๋ยวสิลองจุซิมเบิ่งเด้อ
ก่อนเหรอ
เอาตับเลย นี่ นี่ ปาด ชึบอืม
ใครไม่เปิดโบนัสเนี่ย
ชึบอืม
ทำไมไม่เปิดล่ะอ้วน
ไทยมือเดียวเนาะบ่ถนัด อืม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
ทำไมไม่เปิดล่ะ
จุ่มลงไป นี่
เปิดเครื่องหน้าต่างรออยู่น่ะ
นี่ นี่นี่ เดี๋ยวจะชิมให้เบิ้ง ชิมให้เบิ้งจะชิมให้เบิ้ง มาป่ะเนี่ย
นี่มียังไม่ดูเนี่ยดูได้ยัง
มา ทำมาไงครับทำหน่อย
ที่หลังให้มันซื้อขาวดำให้ตะเครื่องดิจะได้เปิดเป็น
อืม
ให้ขาวดำมาสักเครื่อง
สุดยอดมากครับ
นี่ลองลองดังหมด
แซ่บเบียด
ดูสิ
สด ติดมัน มันติดมัน
ขาวไหม เออ
ผ่าขี้ริ้ว
อ๋อ
สุดยอด
ตรงท่าพระพระพระธาตุพระธาตุใช่ไหม
แซ่บมาก
เห็นแล้ว ห้าศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์
น้ำจิ้มรสเด็ดเลยน้ำจิ้ม เสียทีนพวกผมอะไรวะ
พวกเก้าศูนย์ใส่ไปเลย
ตอนนี้มีดีใส่สักคักเลย
เก้าศูนย์
ดีขวดก็บ่มีขาย ใส่แม่หมด
เนี่ย
ปกติ
ไปถูกไง
มาเด้อพี่น้อง
อ้วน
นี่ประเทศตั้งอย่างเพศ ในจังหวัดตั้งจังหวัด
กินเบียร์อะไร
มากินจุน้ำบ่อไทยบ้านคนชุมแพนะครับ เบิ่งแล้วชมแล้ว
กินตรงนี้เนี่ยไม่ได้กิน
ก็อย่าลืมกดติดตาม
ไม่ได้กินเบียร์ด้วย
ยายไปแล้วเด้อ
กด ซับสไครบ์ เนเด้อพี่น้อง <laughs> โอเคครับทีนี้ครับ แซ่บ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 